บริษัทรับสร้างสระว่ายน้ำเจ้าที่ยืนหนึ่งในประเทศไทยม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven นะคะ วันนี้นะคะจะพามาส่งมอบงานนะคะสระว่ายน้ำสวยๆนะคะ ที่พุทธมณฑลสายสองนะคะ บ้านคุณมโนธรรมนะคะ ลูกค้าที่น่ารักของเราอยู่หนึ่งท่านนะคะ ขนาดสระนะคะความกว้างจะอยู่ที่ ห้า เมตรนะคะ ความยาวนะคะจะอยู่ที่ สิบสอง เมตรนะคะ ความลึกนะคะจะอยู่ที่เมตรสามสิบนะคะสระนี้นะคะปูด้วยกระเบื้องหินธรรมชาติ Ocean Blue นะคะ ทั้งในสระและขอบสระนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ จะไม่มีลวดลายเยอะนะคะ อันนี้ลูกค้าท่านใดที่ไม่ชอบแบบลายเยอะ อันนี้คือตอบโจทย์เลยนะคะ เรียบหรูดูแพงนะคะ สระนี้นะคะเป็นสระน้ำล้นเป็นรูปตัว L นะคะ เป็นระบบเกลือนะคะ พาชมหน้าน้ำล้นสวยๆของเรานะคะ ปูด้วยกระเบื้องจิ๊กซอว์สีดำนะคะโรยด้วยหินโรยรางน้ำขาวหิมะนะคะ เป็นคัดพิเศษนะคะ ตัดกันเป็นได้อย่างดีเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ มีระบบไฟส่องสว่างนะคะ ทั้งหมด แปด ดวงนะคะ เป็นไฟสระสีขาวนะคะ สวยงามจริงๆเลยนะคะ ส่วนมุมนี้นะคะจะมีบันไดสแตนเลสนะคะสำหรับเดินลงสระนะคะ ส่วนมุมนี้นะคะจะเป็นโซนที่นั่งกว้างๆนะคะ สามารถนั่งได้ หกถึงเจ็ด ท่านได้เลยนะคะ มุมนี้ค่ะ มาพร้อมระบบเจ็ตสปานะคะ สี่หัวนวดผ่อนคลายแรงๆนะคะ ฟองแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ รอบสระนะคะก็จะทำระแนงนะคะ เป็นผลงานของเราเหมือนกันนะคะ สวยๆมากเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากให้เราไปสร้างสระว่ายน้ำสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเราเข้ามาได้นะคะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven นะคะ เรารับสร้างสระว่ายน้ำทั่วประเทศนะคะ สวัสดีค่ะ